ทางต้นเชื่อมเนี่ย
สวัสดีทุกคู่ทุกคนนะครับ เด้อพ่อแม่พี่น้องและก็อาจารย์นกเซียนนกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ บ่าวนุสายปีนก็จะพาไปต่อนกเขาใหญ่นะครับผม
ว้ายแต่เมื่อ
นกเซียนปุ๊นะครับ หนึ่งกุกนะครับแต่ว่าที่ไม่หลุดแก้มมาสองโดนโดดเทียนะครับ ตัวนี้ขันบ่เศร้านะครับผม ต้องต้นไหนมันขันครับ ครับพร้อมออกเดินทางครับผมเดี๋ยวไปหาเซียนนาคต่อครับ มาแล้วนะครับเซียนนาค <laughs> กำลังไล่นกอยู่ครับ
ปานมึงบ่เคยเข้า
นกเก่งเพิ่นแมวตบออกด้วยครับ ออกบ่ได้เลยเอานกอีกตัวหนึ่งไป
โอ้ยนกตองมีอย่าทีหัวควนกันเด้อ
ครับเซียนนาค
นะ
มาลุ้นกันนะครับว่ามื้อนี้ที่มีไผหมานบ่นะครับ ติดตามต่อไปครับ
ตั้งนี้ดอกมันวิ่งหัวมัน
มาหอดหมายเลยนะครับ บรรยากาศครับ
เดี๋ยวนะ
แต่นกคือบ่ขันเนาะ
โอ้เขาเจ้าคืองามเลยวะ
ปลาคือเงียบกริบกันครับ
เงียบ เงียบคือเงียบ เนี่ย โอ้เปรียบงูเหรอ
สิไปทางไหนครับ
ใช่ล้อนี่แหละครับ ล้อรถนี่แหละ ปูนไปใส่ต้นนี่แหละ
มันว่ามันไปใส่ต้นกลางก็ไผ่
หลายหลาย
ไปครับเอามาใส่นกนะครับทางนี้แหละไปกับเซียนนาค
โอ้ยังไหลเห็นผม เนี่ย ใส่แถวนี้หรอก ต้นเทมันต่ำ
ไปทางนี้ครับ ไปครับเอามา ว่าต้นเด็ดเขาแล้วเบิ่งว่าจะมีมดแดงบ่ นกกำลังเข้ากันนะครับ นกบ้านคู่ครับ ครับมาลุ้นกันนะครับหมานมาครับ ใส่อยู่ม่วงนะครับไปครับเรียบร้อย <laughs> ฝนตกเศร้า มาบางหนีบ่ผิดหวัง เดี๋ยวผมนี่นะครับเปียนกนะครับ ฮะ บ่ท่านเอาลงกันบ่ เอาตัวนกมาบ่ บ่ใส่แบบแพ้ก็ได้ ป้านางบอกว่า อย่าฟ้าวเอานกลงนะครับเอาตัวนกมัน เฉลยลงนะครับ เพราะว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเสียงหน่อยว่าในเขาไป ฝนตกนะครับงั้น พอฝนตกแล้ว ขึ้นกล้องใหม่แป๊บนึงครับ ขึ้นมาหอดแล้วครับ นี่ครับผลงานครับ เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศครับข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมเอานกก่อนนะครับเพราะว่าเส้นนางบอกว่า ให้ใส่ต่อครับเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ บ่มีมือจ้าแล้วครับเดี๋ยวเขาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอานกกันครับ หมานเลยนะครับมือนี้ <laughs> ยามแรกของมือนี้คุณกับเซียนหนัก <laughs> เซียนหนักรุ่นน้ำเงิน <laughs> ครับ แบตผมจะเบิร์นนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ